สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนี่นะครับ นี่คือมะรุมฝักอ่อนนะครับ เราจะเอามาแกงกันแบบคนเมืองเหนือนะครับ คนเมืองเหนือแบบบ้านๆอย่างไอ้โจ๊กนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ live stream นะครับ แถมกำกับวันนี้กับแกงมะรุมอ่อนนะครับบ้านไอ้โจ๊กของว่าแกงค้อนกอมน้อยนะครับเพื่อนอ่าดับแรกไอ้โจ๊กก็ใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชเข้าไปนะครับเดี๋ยวไอ้โจ๊กจะทำการผัด เครื่องแกงนะครับ ซึ่งเครื่องแกงเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องแกงไอ้โจ๊กก็จะมีนะครับ พริกแห้งกระเทียมหอมแดง แล้วก็ถั่วเน่านะครับ ถั่วเน่าแล้วก็ฮานะครับ ถั่วเน่าเป็นอย่างไรนะครับ ถั่วเน่าจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่คือวัตถุดิบเราที่เขาจะใส่แตนกะปินะครับ อันนี้ก็คือแผ่นถั่วเน่านะครับทำการอบเรียบร้อยแล้วนะครับ กับหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็จะได้เป็นแผ่นสีอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีเตาไฟเตาฮังโลนะครับนะครับ ก็เอาไปย่างก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เตาแก๊สย่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าจะให้สะดวกก็เอาไปเอาไปอบนะครับเพื่อนๆนะน้ำมันใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ ตามแก๊สนะครับ อ่า สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะครับ มาอยู่กับเมนูบ้านไอ้โจ๊กนะครับ วันนี้ไอ้โจ๊กก็จะรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ กริ่งกริ่งวันนี้เราจะใช้หม้อแกนน้อยนะครับ วันนี้เราจะทำเป็น เมนูหนึ่งถ้วยนะครับ เหมาะกับการกินนะครับ แล้วก็ จีนวันนี้เราใส่หมูสามชั้นนะครับ อ่าตอนนี้น้ำมันเราก็เริ่มที่จะเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่พริกแกงเข้าไปนะครับ ผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับพริกแกงวันนี้ก็จะแน่นๆเหนียวๆหน่อย เพราะว่า ใส่ถั่วเน่าแทนลงไปนะครับ มันก็จะเหนียวๆผัดให้กลิ่นหอมๆเลยนะครับ ถ้าเราใส่ ถั่วเน่าแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัวของกะปิก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครชอบก็ใส่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะมีกลิ่นหอมแล้วนะครับไอ้เจ้าก็แหวนเอาหมูนะครับ วันนี้เลือกใช้หมูสามชั้นนะครับ หรือจะเป็นซี่โครงก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ แต่คนเมืองนิยมนิยมกินหมูนะครับ ผัด เครื่องแกงให้หอมนะครับ กับหมูสามชั้นนะครับ การผัดแบบนี้จะทำให้น้ำแกงนี่ข้นนะครับข้นกักเลยนะครับเพื่อน แล้วก็แหมอย่างนี่ก็คือทำให้ตัวหมูนี่สุกเวยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ มีอะไรกินบ้าง วันนี้มี มะรุมอ่อนนะครับ วันนี้จะแกงมะรุมอ่อนนะครับ เริ่มที่จะติดสักเล็กสักน้อยแล้วนะครับก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะมาคือ หม้อต้มมาม่าเขานี่ได้ ติดนะครับพริกแกงจะไม่ได้ติดนะครับ อ่า ก็เอาส่วนที่ ติด ก้นหม้อนะครับขึ้นมานะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะตั้งละไว้อย่างอี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะรอให้ตัวของหมูสามชั้นของเฮานี่สุกนะครับเพื่อนๆ อ่า รอกินนะครับได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยถ้วยเดียวหม้อเดียวนะครับเพื่อนๆอ่าก็ เดี๋ยวแบ่งกันกินนะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องสักหน่อยก่อนอ่า เริ่มเริ่มหมูนี่เริ่มจะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นะฮะอ่า รอกันต่อไปแล้วก็จะแอบ ใส่สูตรนะครับสูตรคอนท่าบนบนล่างๆซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเอามะเขือส้มนะครับเข้าไปใส่ตรงนี้ตัวนะครับที่จะทำให้ตัวของ หมูเฮานี่มีความเปื่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ใส่มะเขือส้มเข้าไปนะครับสวัสดีทักทายนะครับที่สมเกียรตินะครับอ่าตอนนี้มาอยู่ที่ครัวบ้านเฮานะครับ อ้ายโจ๊กก็จะทำการเต็ก ตัวของมะเขือส้มนี่ให้แตกตัวนะครับ อพอมันแตกตัวเสร็จแล้วไอ้ตรงที่ใสๆที่เป็นเยลลี่ในตัวของแกนกลางมะเขือส้มเนี่ยนะครับหรือว่าที่ เมล็ดของมะเขือส้มเนี่ยนะครับมันก็จะทำตัวเป็นซอสนะครับแล้วก็จะไป กัด ตัวของหมูอ้ายโจ๊กที่ทำให้มันเปื่อยขึ้นไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสูตรจากบ้านยายเทืองเลยนะครับเอางั้นเลยหรือเอาอย่างอันเลยนะครับนี่ กดเข้าไปนะครับนี่นี่นะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะร่อนแล้วนะครับเปลือกที่มันโดนความร้อนของมะเขือส้มนะครับมันก็จะเริ่มที่จะลืบออกง่ายนะครับเหมือนที่เราทำซอสสปาเกตตีนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ซอสสปาเกตตีเนี่ยเพื่อนจะมาเอาเปลือกนะครับ แต่ว่าเมนูอ้ายโจ๊กวันนี้จะใส่เปลือกนะครับอ่า แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ วันนี้ จะแกงเดียวนะครับกะให้มันได้สักหม้อหนึ่งถ้วยนะครับสำหรับแกงมะรุมอ่อนนะครับนี่ดูเพลินๆนี่ก็เหมือนถั่วฝักยาวนะครับแต่นี่คือมะรุมนะครับคนเมืองมันบอกว่าเคล็ดลับการค้าขายอยากจะค้าขายดีนะวิธีการนะครับก็คือว่าคือเราไปขอฝักมะรุมจาก คนที่โสดนะนะครับฝักมะรุมบ้านไหนที่มีต้นมะรุมนะครับ ที่ อายุเยอะๆแล้วแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นแม่ยิงโสดเป็นเพราะว่าสาวเฒ่านะครับก็คือสาวที่แบบผ่านการแต่งงานใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสาวบริสุทธิ์ สาวเฒ่านะครับมาแต่งงานและอายุเยอะนะครับเพื่อไปขอฟักมะรุมแห้งๆที่บ้านเปิ้ลแล้วเอามาทำการติดค้าร้านค้าร้านขายจะทำให้ร้านค้าร้านขายนะครับขายครัวดีนะครับตอนนี้แต่ว่า AiJoke ที่มันมีขายที่จะเป็นคนเฒ่าแล้วนะครับคนเฒ่าเดสมอเรกันหมด อ่ะรอกันสักกำนะครับ ผักวันนี้ช่วงนี้นะครับแกงมะรุมแกงค้อนก้อมเนี่ยนะครับก็จะจะต้องใส่ผักเพื่อดรอปตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ผักข้าวหมีนะครับผักละของเฮาหรือว่าชะอมของเฮานี่มันแบบออกนะครับมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวมันออกเก็บมาได้อยู่ประมาณสองยอดแบบนี้อ้าว ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ดูช่องแชทนะครับสาวเฒ่าว่าอันแม่นนะครับเพราะว่าสาวเฒ่านะครับคนที่แบบได้แต่งงานนะครับอายุนักๆแล้ว ลูกเต้าอ่ะพี่น้องนะครับเปิ้นมีลูกมีเต้าแล้วแต่เฮายังมีเตื้อยังโสดอยู่นะครับเปิ้นฮ้องว่าสาวเฒ่านะครับอ่ะ แล้วก็สาวเฒ่าเนี่ยนะครับมันไปพ้องนะครับพ้องอย่างไรนะครับคำว่ามาลุมในกำไทยเนี่ยก็คือว่ามารุมมาตุ้มนะครับ ถ้าใครอยากจะค้าขายดีก็ไปเอาฝักที่มาอ่ะตอนนี้น้ำเขาก็จะเดือดอย่างอีกกลิ่นนี่หอมมาก เติมน้ำไปหน่อยนะครับกลัวว่ามันจะเค็มนะครับอ่า ชั่ว รอกันต่อไปนะครับ อ่ายงรีบปลูกปตันละก้านะครับเพราะต้น มะรุมนี่ต้องอาศัยที่อายุเยอะๆตัวนะครับนี่ก็คนไปนะครับ คนมากอันนี้วิธีการผัดพริกแกงเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเครื่องแกงเขาเนี่ยน้ำของเขานี่มันจะข้นนะครับเพื่อนๆมีข้นมาจากอย่างนะครับข้นมาจากการผัดมะเขือส้มนะครับกับแหมอย่างนึงก็คือข้นมากับน้ำมันของหมูนะครับนี่มันจะทำให้เข้ากันนะครับ สูตรนี้มันเป็นสูตรที่ได้มาจาก บ้านยายเทือง featuring นะครับบัดนี้เพราะ featuring ไม่ได้แล้วต้องว่า X บ้านอ้ายพานน้อยหาอยู่หากินนะครับ อ้าวเดือดแล้วนะครับเดือดแล้วนะครับเดือดแล้วก็ปิดแก๊สได้นี่เอามาใส่มะรุมนะครับที่เป็นท่อนๆแบบนี้นะครับถ้าใครมามีมะรุมนะครับก็ใช้เป็นถั่วฝักยาวได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้มันจะดีกว่าฟักมะรุมแก่นะครับเพราะว่ามะรุมแก่เนี่ยเขาจะต้องกาบหูดกาบหูดนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับกินได้ทั้ง ฟักเลยนะครับเพราะว่ามันอ่อนมากนะครับแล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริกได้นะครับเพื่อน กินดิบก็ได้นะครับแต่ต้องเอาอ่อนๆนะ เนี่ยหรือว่าเอาเฉพาะตัวดอกมะรุมมาทำก็ได้นะครับเอาดอกมะรุมก็มันต้องเอาก้านดอกนะครับเอาเฉพาะตัวดอกนะครับหูดเอาก็เฉพาะตัวดอกเอามาแกงได้นะครับสูตรนี้เลยครับแต่ขออนุญาตย้ายครัวก่อน สัญญาณความสุกก็จะมาแล้วก็คือถ้วยสีส้มนี้ถ้วยจานของเรานะครับอ่ะรอกันต่อไปนะครับ ช่วงนี้อัตคัดขัดสนไอ้อย่างที่อยู่ในบ้านก็เอามาแกงได้นะครับ ผักเสียงดานะครับหรือว่า ราชนีแห่งผักลดเบาหวานนะครับสามยอดเขาก็เอานะครับดอกแกนะครับ เขาก็เอาสามดอกนะครับผมมีสี่ดอกด้วยซ้ำไปแล้วก็ใบชะพูนะครับอันนี้มีเยอะมากเอาไปกินบะตันนะครับตอนนี้ก็ลกไปขายแล้วพ่องแล้วเนี่ยแล้วก็มะเขือส้มเดี๋ยวเราจะใส่กันทีหลังนะครับ อ่ะเดือดแล้ว เดือดแล้วก็จะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ผักแคนะครับดอกแกนะครับใส่ไปโอ้ตกเลย อ่ะแล้วก็ใส่ผักเสียงดานะครับ อันนี้คือเมนูที่ไม่อยากจะไปไหน เพราะว่าวันนี้ออกบ้านมาได้ ไฟฟ้ามาเปลี่ยนเสาไฟฟ้าหน้าบ้านนะครับออกบ้านมาได้นะครับก็ต้องอยู่ถูกกักบริเวณอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องนะครับเก็บ อ่า โอเคนะต่อไปนะครับใส่ตัวของมะเขือส้มนะ ปึ๊บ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  โอ้โอ้โอ้อันนี้มาใส่เตือนะครับ อ่าแล้วก็ชะอมสองยอดของเรานะครับเพื่อนๆอันนี้เยอะมากที่สุดเท่าที่ออกแล้วนะครับไปหาแล้วมีนะครับใส่ไปนะครับใส่ผัก ไอ้อย่างเนี้ยผักแคนะครับผักแคหรือว่าใบ ไอ้อย่างกำกำไทยนึกขึ้นไปใบผักแคนี่มาออกเลยเลยผักแคผักแค ชะพู นะครับ อ่าใส่ใบชะพูไปนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ารอให้ตัวของชะพูแคแล้วก็ตัวของยอดผักละ ซุปก็เป็นอันใจได้แล้วนะครับเขาก็ปิดแก๊สโชะแล้วก็ย้ายตำแหน่งนะครับ มาที่นี่ แล้วเขาก็ใส่ถ้วยนะครับเพื่อนๆกลิ่นหอมนะครับ หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ เกยดมนะบ่เคยดมนะครับไอ้ลาเวนเดอร์เนี่ย เสร็จแล้วนะครับข้นกักแบบนี้นี่ใครจะ ใส่แคบหมูไปตยนะครับก็ได้นะครับเพื่อนๆโชว์โอ้นี่นะครับหรือว่านะครับอยากจะกินแบบเจนะครับก็ได้นำใส่ฟองเต้าหู้ได้นะครับกับตัวของนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแกงใส่มะเขือเทศนะครับผมลมขึ้นลมขึ้นนะครับเอาถึงอ่านแบบตันแต่เลยนะครับใช่ใช่ลมดีมากนะครับอ่ะสำหรับตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับผมที่เราจะต้องไปสั่งเวยเจ้าแม่แอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าแม่แอนนี่หิวข้าวมากเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็ขอฝากนะครับแกงนะครับถ้วยนี้ให้กับน้องยงนะครับแล้วก็ไอ้สมเกียรตินะครับเอาไว้กินกันระหว่างการเดินทางนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตลงก่อนนะครับปั๊มน้ำลั่นแล้วแสดงว่าจากหน้าบ้านมีออเดอร์นะครับอ่าสำหรับตอนนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้ปะกันใหม่ในรอบหน้านะครับสำหรับรอบนี้ก็ยกทุกอย่างให้ทุกท่านไปเลยนะครับหม้อข้าวหม้อแกงนะครับก็ช่วยกันล้างตัวนะครับไว้ปะกันใหม่ในรอบหน้านะฮะตอนนี้ขออนุญาตบ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ อู้ไปแล้วก็น้ำลายไหล โชว์ปิดแล่ อ่า